สวัสดีครับ รายงานข่าวด่วนนะครับทุกท่าน สำหรับกรณีที่ชายแดนนะครับผม ปราสาทตาเมืองทนนะครับที่เกิดประเด็นในช่วงที่ผ่านมานะครับกับพี่ สมหมายกับทหารเขมรนะครับที่มีการไป ชกนะครับผมไปชกทหารเขมรตามที่เราติดตามข่าวกันเนาะ อันนี้เท้าความให้ฟังนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมได้ไปเจอโพสต์ของทนายพี่โนมิตะนะครับผมผมก็ได้มีโอกาสได้รู้จักแกตอนคดีน้องชมพู่คดีบ้านกกอกนะครับก็ได้ติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับปรากฏว่าแกก็โพสต์บ่อยๆนะครับผมโพสต์บ่อยมากนะครับผมว่า หากว่าพี่ ชายชุดดำนะครับผมต้องการทนายนะครับเออก็ แกยินดีนะครับผมแกว่างั้นนะแกก็โพสต์โพสต์ลงไปเรื่อยๆนะครับผมก็เลยไปคอมเมนต์บอกนะครับผมว่าเออ จริงๆอ่ะเรื่องเรื่องเรื่องคดีเนี่ยคงคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะเห็นโดนเสียค่าปรับกันไปแล้ว นะครับ อ่าแต่ว่าแกเดือดร้อนในเรื่องของอ่ามันมีเรื่องของอ่า ที่ดินนะครับผมพอดีลูกแกเนี่ยเอาไปเอาไปเอาไปจำนองอะไรประมาณนี้แหละนะครับแล้วทีนี้เขาก็กรมบังคับคดีเขาจะมายึดอะไรประมาณนี้นะแกก็เดือดร้อนเรื่องนี้อยู่ ก็เลยอยากจะหาทนายช่วยอะไรประมาณนี้ เอ่อผมก็เลยไปคอมเมนต์บอกพี่ทนายโนมิตะนะครับ ปรากฏว่าแกก็รับเรื่องนะครับผมแล้วก็บอกว่าเอองั้นก็ให้ให้แกติดต่อมาเลยแกว่าอย่างนี้แกก็เลยให้เบอร์โทรผมมานะครับทนายโนบิตะเนี่ยนะครับ ผมก็เลยไปบอกพี่สมหมายนะครับให้ติดต่อไป ปรากฏว่าก็รับช่วยเหลือนะครับแต่เบื้องต้นนี่นะครับผมก็คือคดีที่เขาไป แจ้งความที่แหละนะครับผมที่จะดำเนินคดีนะครับที่ไปไปต่อยทหารพรานนี่แหละนะครับ ก็คาดว่าเขาน่าจะส่ง ทหารเขมรมาดำเนินคดีที่ไทยเหรอ เออ นะเพราะว่ามีการดำเนินคดีตำรวจก็แจ้งให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา ในวันที่สิบเก้า ทีนี้ก็ว่าจะมีการเลื่อนนะครับผมจะเลื่อนไปวันที่ยี่สิบเอ็ด นะครับไปไปมาๆนะครับผมเมื่อเช้านี้อย่างที่บอกไว้ว่าแกโทรมาครับทุกท่านโทรมาตั้งหลายสายนะเดี๋ยวขึ้นให้ดู นะครับแกก็พิมพ์มาบอก นะครับเพราะว่าแกจะไปร่วมงานอ่า อะไรของทหารพรานนี่แหละนะครับผมที่ค่ายปักธงชัยในวันที่สิบเจ็ด สิบแปดนะครับผมก็นัดกับลุงนนท์ไว้นะครับผมว่าเอออยากให้ไปด้วยกันแกบอกว่าอุ้ยยี่สิบเอ็ดไม่ไม่ไหวหรอกมันมันกลับไปแล้วไม่ได้กลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลย คิดว่าได้เดินทางวันนี้ครับทุกท่าน ผมก็เลยยังไม่เสร็จภารกิจนะจะไม่เสร็จธุระที่มุกดาหาร ผมต้องไปค่ายปักธงชัยก่อนนะนะคิดว่ามันก็เท่าไหร่สี่ร้อยโลสี่ร้อยกว่าโลอ่ะ นะครับขับรถก็ หก หกเจ็ดชั่วโมงอ่ะนะครับ อืม ก็เลยตัดสินใจต้องก็ต้องเดินทางวันนี้เลยนะครับช่วงบ่ายๆนะครับก็คงไปถึงดึกนะ แล้วก็ ไปรับทราบข้อกล่าวหานี่นะครับผมวันที่สิบเก้านะกลับมาเป็นวันที่สิบเก้าเหมือนเดิมที่จริงตำรวจนัดวันที่สิบเก้าแต่แกอยากเลื่อนเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดเพราะว่ารอเพื่อนรออะไรประมาณนี้แหละ นะครับ แต่สรุปเลยก็คือว่ากลับมาเป็นวันที่สิบเก้าเหมือนเดิมนะครับตอนเช้า นะครับนักคงนักข่าวก็คงจะไปกัน กันอยู่เนาะเออเป็นยังไงอย่างนั้นก็ เราก็ให้กำลังใจคนไทยด้วยกันนะครับผมเออแม้มันจะผิดพลาดไปแล้ว มันมีทั้งคนเห็นด้วยและเห็นต่างเดี๋ยวคงจะเล่าตรงนี้ให้ฟัง แต่ในส่วนที่แกโทรมาเล่าผมฟังเนี่ยว่าเออก็จะมีคนไปเป็นเพื่อนเยอะอยู่แกว่าอย่างนี้นะครับแล้วก็พี่ทนายโนบิตะ พี่ทนายโนบิตะเนี่ยก็น่าจะมากัน ไม่ต่ำกว่าสามคนนะผมว่านะทีมงานนะนะคงไม่มาน้อยกว่านี้หรอกนะครับก็คงต้องมีเพื่อนมีอะไรมาด้วยมีคนถือเอกสารเอกสารอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ตอนนี้มันก็มีประเด็นนะว่ามีการเหยียบ ระเบิดนะครับผมบาดเจ็บสามรายบ่นะครับข่าวล่าสุดนะ เราก็คอยติดตามกันนะเพราะว่าผมยังไม่ไปดูรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเพิ่งดูเบื้องต้นมา แต่ว่าอยู่ทางอะไรนะ ทางช่องบกไหมนะครับอ่ะ ผมนะครับจะเดินทางตอนบ่ายนี้นะครับผมยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับผมสนับสนุนช่องด้วยนะครับตอนนี้นะครับทุกช่องเลยนะเขาก็จะทำเป็นระบบสนับสนุนช่องแล้ว นะเพราะว่า มันก็มีค่าใช้จ่ายนะแต่ถ้าช่องไหนที่จะทำคลิปอยู่บ้านอ่ะมันก็อาจจะไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าเดินทางเหมือนกับผมนี่นะครับผมบอกเลย <laughs> ค่าใช้จ่ายเยอะ นะผมจะทำระบบสแกนขึ้นมานะครับระบบสแกนขึ้นมาให้กับทุกท่านได้สแกนง่ายๆเลยนะครับผมสนับสนุน ในการทำคลิปในการทำข่าวในการเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่ของผมนะครับอ่า นะครับเป็นการสนับสนุนนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับผมอ่าส่วนพร้อมเพย์นะครับผมก็จะเป็นเบอร์โทรผมเองนะครับศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า หก นะครับชื่อก็จักริดภาษีมีคำนะครับ ฝากทุกท่านด้วยนะครับผมเออเพราะว่าการทำช่องนี่นะครับมันก็มีต้นทุนอยู่นะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าถ้าเอาพูดกันตรงๆว่าเหมือนกับเราดูดูโทรทัศน์ดูหนังดูข่าวดูทีวีเห็นไหมบางบางอันเนี่ยเราต้องสมัครถูกไหมครับเราต้องสมัครค่าเข้าไปดูเขา อ่าเห็นไหมครับผมเหมือนเน็ตจะเป็น Netflix หรืออ่าโมโนอะไรอย่างเงี้ยเราก็สมัครเข้าไปเดือนละแปดร้อยเก้าร้อยอะไรก็ว่าไป สามร้อยสี่ร้อยอะไรก็ว่าไปถูกไหมฮะ กรณีที่เราดูอ่ายูทูบเบอร์ก็เหมือนกันนะครับยูทูบเบอร์ก็มีต้นทุนในในเรื่องของการอ่ะสมัครเน็ตนะครับผมโทรซื้อโทรศัพท์มาในการที่แบบคิดคอนเทนต์ไปถ่ายหรือทำข่าวเหมือนผมผมทำข่าวก็ผมก็ไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับในการเดินทางเดินทางมันมีต้นทุนนะครับฉะนั้นแล้ว ถ้ามันมีคนสนับสนุนคนดูเราเขาชื่นชอบเราอ่ะ ช่วยสนับสนุนนะครับผมอ่าอันนี้นี่ไปเออมันก็ดีมันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเราขึ้นมานะครับ นะมันก็เป็นการ แลกเปลี่ยนกันนะครับผมอะไรประมาณนี้ แล้วก็ฝากด้วยนะครับทุกท่านนะแล้วก็ฝากให้กำลังใจพี่สมหมายพี่สมหมายเนี่ยแกเป็นอดีตทหารพราน นะชีวิตแกก็เท่าที่ดูแล้วก็ ไม่ไม่ใช่คนรวยนะเป็นคนลำบากด้วยซ้ำไป นะครับ เออคนไทยเราใจดีอยู่แล้วนะครับผมมีอะไรก็ช่วยเหลือกันช่วยเหลือกันก็ช่วยเหลือกันแบบพอประมาณนั่นแหละนะครับผมไม่ได้แบบเวอร์หวือหวาอะไรนะครับผมอะไรที่เดือดร้อนก็คอยสนับสนุนช่วยช่วยเหลือกันไปในช่วงที่มันเกิดเรื่องเกิดปัญหา นะครับ เพราะว่า เอ่อสิ่งที่แกทำถามว่ามันมันถูกต้องไหมมันก็ไม่ถูกต้องนะครับ อ่าถามว่ามันถูกใจ ไหมมันถูกใจ <laughs> ของใครหลายๆคนในประเทศนะครับผมไม่ใช่ทุกคนนะก็บอกไว้ว่ามันมีทั้งคนเห็นด้วยและเห็นต่างที่ผมบอกไป นะครับ อืมแต่มองมองกลับกันนะครับทีนี้ว่าในในฝั่งของเขมรทีนี้ การที่เขาขึ้นมานะครับผมเข้ามาทำเข้ามาคือทำนองว่ามัน แบบมันมายั่วนะครับผมมามันมากวน นึกออกไหมครับผมเออถ้าถามว่าไทยเราจะทนได้ได้มากน้อยเพียงใด ทนได้แค่ไหน แล้วจะปล่อยให้เป็นเหมือนเขาพระวิหารอย่างอย่างนั้นหรือ นะครับหรือยังไง นะครับ อ่า ก็เนี่ยคือถ้ามันมันไม่เด็ดขาดมันไม่ทำอะไรสักอย่างมัน ยังไงผมว่ามันก็มีโอกาสที่จะเป็นของเขมรนะครับผมมันจะเสร็จเขาครับผมพูดง่ายๆนะมีแต่เจรจาพูดคุยกันพูดคุยไปพูดคุยมาให้เขา <laughs> ยุ่งเลยนะทีนี้ เออ อ่า พี่พี่สมหมายแกพูดกับผมนะแกพูดกับผมเลยนะเมื่อเช้าที่แกโทรมาแกพูดว่าจริงๆแล้วบนปราสาทนี่มันไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวนะตอนนี้ แกว่าอย่างนี้นะสถานการณ์แบบนี้มันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวแกว่าอย่างนี้นะผมก็ มามาคิดดู เออมันก็จริงเว้ยเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์แบบตึงเครียด นะครับ เออสถานการณ์แบบตึงเครียดปัญหามันเกิดขึ้นอยู่ นะครับ มันก็ไม่ ไม่ใช่เวลาที่จะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแกก็ว่าอย่างนี้เนาะ เออมันมันมันก็จริงอะนะแกก็พูดไปอีกเยอะนะผมก็จำคำพูดแกไม่ได้แต่แกก็ให้เหตุผลแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็โอเคผมว่าเออมันมันก็จริงอย่างที่แกพูดนะเพราะว่ามันยังไม่เคลียร์ นะครับฉะนั้นแล้ว นะครับ ก็หวังว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับผมเอ่อ รัฐบาลนะครับผมผู้มีอำนาจนั่นแหละใครบ้างอะนะก็ ต้องต้องทำอะไรสักอย่างนะครับอืมจะมาโทษอ่า คนของตัวเองอย่างเดียวผมว่ามันก็ไม่ได้ก็เหมือนกับเวลาถ่ายคลิปอ่าทหารไทยก็มักจะห้ามฝั่งเราแหละห้ามถ่ายคลิปนะครับผมกลัวอะไรเขาก็ไม่รู้นะแต่ทีเขมรแม่งถ่ายทุกช็อตถ่ายทุกประเด็นถ่ายทุกเรื่องเอาทุกจุด นะครับผมเออไม่ถ่ายหัวปีที่ถือไหมอย่างเงี้ยพ่อใหญ่สมคกอย่างเงี้ยนะครับผมดูเท่ดูสง่าผ่าเผย ทำไมเขาทำได้วะ คืออย่างนี้นะ อ่าการปกครองทหารเนี่ยนะครับผมเอาเท่าที่ผมรู้นะ ทางฝั่งเขมรเนี่ยนะครับผม เขาแบบปกครองอิสระนะเขาเป็นอิสระในตัวเองนะครับผมทหารนะเออแต่ทหารไทยเรานะครับผมต้องฟังคำสั่งนะครับผมจากผู้บังคับบัญชาหรือเอ่อคนหลักคนใหญ่จะเซ็นเอกสารลงมาว่าจะลบหรือไม่ลบจะสั่งทำนั่นจะสั่งทำนี่อะไรเงี้ย ก็ต้องผ่านการรับรองผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย นะครับอืม ทหารชั้นผู้น้อยก็เลยแบบตามที่เราเห็นนะครับผมเห็นไหม ไปเดินลาดตระเวนอยู่ที่เดิมๆนะครับผม วันเมื่อวานนะครับผมดันไปเหยียบระเบิดนะครับ เออมันก็แปลกดีไว้ปล่อยให้เขามาวางระเบิดได้ยังไงคืองงมากนะครับโอ้ย โอ้ย นะครับสงสารนะสงสารทหารชั้นผู้น้อยนะครับทุกท่าน นะครับ ฉะนั้นแล้วผู้นำต้องต้อง ต้องปรับเปลี่ยนแผนต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูสถานการณ์ไม่ใช่พรุ่งนี้สิวันที่สิบเก้ารอดูว่า คนไทยนะครับผมจะมีการคอมเมนต์ในไปไปทิศทางใดเรื่องของพี่สมหมายที่แบบไปไปทำกับทหารเขมรแบบนี้ นะครับก็ก็ต้องรอดู นะครับแต่ผมมาให้กำลังใจนะให้กำลังใจ นะครับเพราะว่าประวัติแกไม่ใช่คนเลวร้ายหรืออะไรเลยประวัติแกเป็นคนดี นะครับผมไล่ดูไทม์ไลน์เฟซแกไล่ดู สิ่งที่แกเคยทำมาเนี่ยไปช่วยเหลือสังคมเนี่ยนะครับผมก็เยอะนะ เออ ขนาดแกเป็นคนแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ร่ำรวยนะเป็นคนแบบ ธรรมดาเลยอะนะเออแกก็ไปช่วยเหลือสังคมเหมือนเหมือนกับที่ผมไปเนี่ยไปช่วยน้ำท่วมไปช่วยนั่นช่วยนี่อะไรอย่างเงี้ย นะครับช่วงที่เกิดเรื่องของชายแดนแกแกก็รวบรวมอ่ากับ อ่าทีมงานอะไรอย่างเงี้ยไปบริจาคที่ปราสาทอะไรอย่างเงี้ยแกก็ไปตลอดนะเออก่อนที่ก่อนที่จะมีการก่อเรื่องนะครับ อืม นะก็ก็ฝากด้วยนะครับผมฝากสนับสนุนด้วยนะเออเพราะว่า ช่วงนี้มันเดินทางบ่อยจริงๆนะครับคือไม่ไหวถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาน่ะผมทำช่องมาสิบปีเนี่ยผมก็ หลักๆก็ใช้ทุนตัวเองเป็นเป็นหลักนั่นแหละแต่ว่าถามว่ามี เอฟ ซี คอยสนับสนุนบ้างไหมก็มีบ้างในช่วงที่ผ่านมาแต่เราแบบไม่ไม่ได้ทำแบบจริงๆจังๆว่าเออมีช่องทางในการให้เลขบัญชีเลยโอนเลยอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาก็ยังไม่ไม่ได้ให้แบบนั้นแต่ส่วนใหญ่ก็จะติดต่อมาส่วนตัว เอฟ ซี จะติดต่อมา แต่มันมันก็จะน้อยนะครับผมถ้าติดต่อแต่ถ้าเราให้ตรงไปตรงแบบนี้เลย เออมันก็มันก็น่าจะมีแบบเพิ่มขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะครับถ้าใครแบบว่า เห็นตามความสมควรนะครับผมก็พิจารณานะครับก็ฝากฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวยังไงผมเดินทางแล้วผมอาจจะไลฟ์สด ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับหรือไปเจอพี่สมหมายแล้วก็อาจจะทำคลิปหรือไลฟ์สดก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ